ขายตรงจะไม่ผิดกฎหมายถ้า
ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
จะเข้าร่วมอะไร
ต้องพิจารณาให้ดี
ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะเป็น
อย่างนี้อย่างนี้
สรุปไปสรุปมาก็ต้อง
ตรึกตรองให้ดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรง อะไรบ้างที่เป็นคีย์หลักสำคัญที่จะนำพาให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย
คนที่ถูกปฏิเสธมากที่สุดก็คือคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องทนกับคำปฏิเสธให้ได้ เรามั่นใจในตัวสินค้าสรรพคุณสินค้าของเราเราเรียนรู้เรามีข้อมูลเราถ่ายทอดออกไปอย่างเต็มที่ด้วยความจริงใจ เรามีแผนการตลาดที่ถูกต้องอธิบายไป แต่คนให้เชื่อว่าคนที่ถูกปฏิเสธมากที่สุด คนนั้นประสบความสำเร็จมากที่สุด คุณทนไหวไหม
อาจารย์คำว่า พัฒนาตนเนี่ย ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ต้องพัฒนาทางด้านไหนมากที่สุด
คนพูดได้กับคนพูดเป็นต่างกัน บางคนแค่ได้พูดเท่านั้นเอง การพูดเนี่ย มันขายสินค้าน่ะต้องพูดให้เขาอยากได้ อยากซื้อเนี่ยถือว่า พูดเป็น พูดแผนการตลาดพูดแล้วเขาอยากทำเนี่ยเขาเรียกพูดเป็นไม่ใช่ได้แค่พูด มันต้องใส่ความรู้สึกลงไปใส่ความเชื่อมั่นลงไปประสบการณ์จริงเป็นตัวสอนเรา และการเรียนรู้จากโค้ชเพื่อย่นระยะเวลาในการที่ไม่ต้องเสียเวลาก็ต้องเรียนรู้ด้วย ครับ
เวลาผมติดขัดเรื่องธุรกิจเครือข่าย ท่านแรกที่ผมจะปรึกษาก็คือท่าน ดร.อาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา เพราะเป็นคนที่รู้จริง ทำจริง
อาจารย์จะมีคำกรให้ เป็นคำกร ที่ใช้มาตลอด การใช้ อยู่ในวงการขายตรงนะ อันนี้ก็เป็นของพุทธทาสภิกขุ
ครับ
เขาบอกว่าคนเดียวที่กูกลัว มันคือตัวของกูเอง คนเดียวที่กูเกรงตัวกูเองมิใช่ใคร วันใดตัวกูเองมันทั้งเกรงและกลัวกู วันนั้นโลกคงรู้ว่าตัวกูมันน่าเกรง นี่ อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตอนนี้เรื่องราวของการขายตรงนะครับบริษัทขายตรงกำลังดังในเมืองไทยและก็กระจรกระจายไปถึงต่างประเทศอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับท่านเคย หยิบจับอาชีพนี้มาก่อน ที่จะมาสู่การเขียนยันต์แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ผมต้องถามอาจารย์เลยครับว่า ขายตรง จะไม่น่ากลัว ถ้ามีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ขายตรง ตอนนี้เป็นข่าวดัง
ครับ
ตอนนี้เป็นข่าวดังหาว่าหลอกลวงฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่มันนี่เกมอะไรก็แล้วแต่ ขายตรงกับแชร์ลูกโซ่ขายตรงกับมันนี่เกมมันผสมกันอยู่ มันผสมกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าแยกขายตรงให้ชัดเจนต้องพูดว่าขายตรงคืออะไรมันมีคำว่าขายเห็นไหมเพราะฉะนั้นขายคือขายอะไรก็คือต้องขายสินค้า บริษัทไหนก็แล้วแต่ที่มีเน้นขายสินค้านี่แหละคือบริษัทขายตรง แต่ถ้าบริษัทไหนเน้นขาย การลงทุน แล้วมีเงินปันผลอันนี้เรียกว่ามันนี่เกมก็คือเอาเงินมาเล่นกันลงทุนเล่นแล้วมีปันผล บอกว่าปีนี้เดือนนี้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมากกว่าธนาคารอันเนี้ยเป็นมันนี่เกมแน่นอนเห็นไหมแต่ถ้า ชวนมาลงทุนด้วย แล้วแนะนำ คนมาลงทุนอีกเป็นทอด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 ไปอีกอย่างเงี้ยเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ มีปันผลด้วยแนะนำต่อได้ด้วยเป็นแชร์ลูกโซ่เพราะฉะนั้น ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันเข้าข่าย ตอนนี้มันเข้าข่ายมีการลงทุน ไม่ได้เน้นสินค้าเนี่ยเขาถึงโดน กันเพราะฉะนั้นมีบริษัทอันดับหนึ่งที่มียอดขายดี2 3 4 5ของประเทศไทยที่เป็นบริษัทขายตรงไปดูได้เลยฮะ ส่วนใหญ่ เน้นขายสินค้าเป็นหลัก ไม่ได้เน้นการลงทุน เพราะฉะนั้นธุรกิจขายตรงมีค่าสมัคร มีแฟ้มคู่มือ มี หนังสือ ให้อ่าน มีการฝึกอบรมมีการสอนการขาย ไม่ได้สอนการชวนคน <laughs> ไม่ได้สอนการชวนคนมาลงทุน อันนี้ผิด นี่แนะนำให้ประชาชน ได้รู้ได้ฟัง ว่าถ้าชวนมาลงทุน ไม่ใช่ธุรกิจขายตรง แต่ถ้าชวนกันขายสินค้านี่แหละคือขายตรง
และที่อาจารย์ผ่านมานั่นก็คือ
ครับ
ขายสินค้า
ขายสินค้าต้องขายสินค้า
ไม่ได้ชวนมาลงทุน
ใช่ชวนมาลงทุนก็คือ ลง 30,000 50,000 ลง100,000อย่างเงี้ยคือการลงทุน การซื้อสินค้าซื้อครั้งเดียวก็ 3,000 5,000 ก็ไปขายได้แล้ว หมดก็มาซื้อใหม่ เดือนหนึ่งซื้อกี่รอบก็ได้ก็เงินเดิม ขายไป
แล้วส่วนการที่เรียกเขามาแล้วก็ชวนมาแล้วมาลงทุนแบบนั้นนะ มันจะเข้าข่ายหลอกลวงไหมอาจารย์
ตอนนี้เขาก็โดนนะโดนแต่ศาลยังไม่ตัดสิน เขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่เข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
เพราะนั้นต้องแยก
ก็คือถ้าชวนลงทุนก็คือ ลงทุนก็คือลงทุนไม่ใช่ขายตรง แต่ถ้าลงทุนมีเงินปันผลก็คือมันนี่เกม ใช่ไหมล่ะ
ครับเป็น3ส่วนนะ
ใช่
ขายตรงลงทุน มันนี่เกม
มันนี่เกมแต่ถ้าขายตรงก็คือขายสินค้า เน้นขายสินค้าบริษัทจะพูด เน้นสินค้าเป็นหลักเลยเน้นให้ขายสินค้าเป็นหลักคุณภาพสินค้าเป็นหลัก
แต่เนี่ยบรรดาผู้ที่ถูกชักชวนไปเนี่ยเขาแยกไม่ออกนะครับ
นี่แหละก็พูดให้ฟังชัดเจนแล้ว ถ้าลงทุน 30,000 50,000 แสนเมื่อไหร่ก็นั่นแหละมีโอกาส
ได้ ก็นี่นะครับชัดเลย เพราะอาจารย์ไพโรจน์ท่านผ่านอาชีพแบบนี้นะฮะขายตรงเนี่ยมาก่อนแล้วก็ทำจนมีชื่อเสียง โด่งดังแล้วออกมาทำเองด้วยเพราะฉะนั้นท่านจึงรู้นะครับว่า ขายตรงคืออะไร มันนี่เกมคืออะไร ชักชวน คนให้มาลงทุนคืออะไรครับ เป๊ะ โป๊ะเชะโดนใจ ขายตรงยังคงมีอยู่ โอ้แม่โฉมตรูจะต้องพิจารณาขายแบบไหนนาเรียกว่าขายโต รง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง